สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะพามา ดูอ่า มาลองกินนะคะ ก็เป็นผักชนิดหนึ่งที่กันยังไม่เคยกินนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้มาจากน้องอันจังนะคะ ก็ เป็นหน่อไม้น้ำเนาะ เรียกว่าหน่อไม้น้ำ แต่ว่ามัน อ่ามาถึงเมื่อวานแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำนะคะ <laughs> เพิ่งจะได้ทำวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาลองกินกันดู จริงๆแล้วมันก็ไม่เหลืองอย่างนี้หรอก เนาะ มันไม่เหลืองเนี่ยมันจะมาเขียวๆ แต่ว่าการเพิ่งมาทำวันนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาลองกินกันดูแล้วว่ารสชาติมันเป็นยังไง เดี๋ยว กันคือมันกินดิบได้นะเพื่อน นี่หน้าตามันก็จะ หน้าตามันจะเป็นคล้ายๆ ข้าวโพดเนาะ คล้ายๆหรือเปล่า ในความคิดนะ มันกินดิบได้ ในการเห็นในช่องคนจีนเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองกินดิบดูสักอันหนึ่งเนาะ ไม่รู้ว่าอันเดียวกันหรือเปล่านะ น่าจะอันเดียวกันนั่นแหละ เออ นี่นะมันก็ตัดออก โอ้ เห็นเขากินแบบเนี้ย อืม อันเดียวกันหรือเปล่า แต่อร่อยดีนะ มันมันอ่ะ แต่ว่า อืม มันเป็นแบบ ฟูๆ เหมือนไฟจะสะท้อน อร่อยดีนะ คล้ายๆยอดมะพร้าวอย่างว่าแหละ มืดไปหรือเปล่า อืม คล้ายๆยอดมะพร้าว ถ้าเอาแกงแบบเอาใช้แทนยอดมะพร้าวน่าจะได้เนาะ พวกแกงเหมือนแกงกะทิอะไรเงี้ย เนาะ เดี๋ยวเราเอาทำอะไรดีวันนี้ แกงกะทิดูไหม แกง นี่ ก็นี่นะ ก็เอาผัดก็ได้เนาะ อันนี้คือเอามาเมื่อวาน ถึงเมื่อวานแต่ยังไม่ได้ทำไง เดี๋ยวล้างก่อน นี่ก็จะประมาณนี้นะ ตัดออกนะ นี่ก็นิ่มๆดีนะ กินเล่นก่อน อืม ก็ แถวนี้ไม่มีนะ เมื่อวานถามลุงว่านี่คืออะไร ทดสอบดู แกบอกไม่รู้จัก หรือมีแต่แกไม่รู้จัก แต่การก็ไม่เคยเห็นนะ ว่า ว่าตัวเองไปแบบว่าหลายๆที่อยู่นะ แต่ยังไม่เคยเห็น นี่ค่ะ ได้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้มาจากชิซูโอกะเนาะ ชิซูโอกะก็มี เราผัดดีกว่าค่ะเพื่อน ผัดดีกว่า เนื้อเขาก็จะเป็น คล้ายๆหน่อไม้อยู่นะ จะหั่นเป็นเส้นๆดี เหมือนช่องจีนเขาหั่นเป็นเส้นๆ แต่ว่ามันจะยากหน่อย กินดิบๆอร่อยดี มันๆ จืดๆ มันๆ เพลินดีอะ เอาแบบเล็กๆหน่อย อันนี้กินตรงนี้กินหรือเปล่า อืม เดี๋ยวขอหั่นก่อน นี่ก็ไม่ได้เอาหมดนะ เห็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปทำ แป้งทอดเหรอ เทมปุระ อืม ทำแป้งทอด อ่า ชุบแป้งทอดกินกับ บ้านเราก็อาจจะอร่อยเนาะ แบบสไตล์น้ำพริกกะปิ อันนี้การจะ ผัด ผัดนะ ก็ผัดใส่พริก นี่นะ ผัดใส่หมูสับนะ ก็กระเทียม กระเทียมเยอะไหม ปลูกเองนะ ก็จะใส่เยอะหน่อย ปลูกแม่สามีปลูกนะ เราไม่ได้ปลูกหรอก ของเราปลูกไม่สำเร็จ แอบกินไปเยอะหน่อย พริกนี่ปลูกเอง ของปีนี้พริกแห้ง โอเค ใส่น้ำมัน เดี๋ยว ใส่กระเทียมเยอะมากเลย <laughs> ใส่เครื่องปรุงเยอะนะคะ สไตล์ สไตล์เรานะ ใส่พริกกับกระเทียมเพิ่มนะคะ แบบรสชาติแบบโอ้โห จัดจ้าน น้ำมันหอยใส่ไปเลย ใส่เหล้าด้วยนะคะ เหล้าจีน เหล้าทำอาหารนะ ใส่ เครื่องปรุงจีนนะคะ เออ ใส่น้ำตาลไหม แต่ไม่ค่อยชอบใส่น้ำตาลเท่าไหร่ ใส่นิดนึง แต่พวกกาแฟอะไรเงี้ยชอบ เออน้ำปลา ใส่น้ำนิดหน่อย สูตรทำครั้งแรกนะคะ คล้ายๆผัดกะเพราเลยเนาะ คล้ายๆว่ามันจะยัง สีมันเหมือนไม่สุกเนาะ นี่ กลิ่นแรงมากเลย กลิ่นพริกนะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู นี่ <laughs> เดี๋ยวใกล้ๆหน่อย ชิมเลยมุมเตาแก๊สนี่แหละ ชิมหมูเฉยเลย โอเค เรามาชิมดูกันเลยนะคะ อร่อยดีอ่ะ เหมือนหน่อไม้จริงๆด้วย พอผัดไปอ่ะ อืม พอผัดไปจะเริ่มเหมือนหน่อไม้เนาะ ถ้าเราไปแกะ เอาข้าวมากินด้วย มีข้าว เอามาข้าวมานิดนึง กินนิดนึงไม่ต้องกินเยอะ เพราะว่า อ้วนแล้ว <laughs> ชอบกินข้าวนะ อืม ผัดพริกหน่อไม้ หมูสับ แต่นี่เป็นหน่อไม้น้ำ <laughs> มีเติมนะ อร่อยดีอ่ะ มันกรุบกรุบ เหมือนมันกรุบกว่าหน่อไม้อ่ะ อารมณ์ประมาณหน่อไม้บวกยอดมะพร้าวอ่ะ ความกรุบก็คือยอดมะพร้าว เนื้อมันก็จะคล้ายๆหน่อไม้อ่ะ คือมันไม่ได้กรุบมากขนาดยอดมะพร้าวไง มันไม่ได้กรุบกรุบอะไรขนาดนั้น มันมีความเหนียวของหน่อไม้อยู่อ่ะ อืม อืม อร่อยดีค่ะเพื่อน ลองใครเจอก็ ลองซื้อมากินดูเนาะ ประเทศไทยก็มีเนาะ การก็เพิ่งกินเนี่ยครั้งแรกแหละ แต่พอไป ดูใน YouTube นะคะ ก็เห็นมีที่ไทยเนี่ยเขาปลูกกันด้วยนะ เออ มีสอนวิธีปลูกมีอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นแบบอยู่แถบไหนนะ แต่ว่าเพราะว่าอยู่เมืองไทยเนี่ย การก็ไม่เคยกินนะ เพิ่งมากินที่นี่แหละ แล้วก็ลองกินเนี่ย แล้วก็ เอ่อ <coughs> อาจจะอยู่ภูมิภาคที่เราเราไม่เคยเห็นนะเนาะ แต่ว่าต้นมันนะ การคิดว่าเหมือนจะเคยเห็นนะ ต้นอยู่ในน้ำอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจนะ อาจจะมีต้นอย่างอื่นคล้ายๆ มันอยู่ในน้ำคล้ายๆพวกกอหญ้าอะไรเงี้ย หญ้าคาหญ้าอะไรเงี้ย โอเคเนาะ หน่อไม้น้ำ อร่อยดีค่ะ เยี่ยมนะคะ ไปทำกินดูค่ะ บ๊ายบาย กินต่อไว้อะ <laughs> เผ็ดสะใจพริกแห้ง อืม